ให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าในหนึ่งวันที่มุกทำงานเนี่ยมุกทำอะไรบ้าง สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้เช้ามาก วันนี้มุกจะต้องไป ทำงานนะคะ เลยตื่นเช้าขนาดนี้ ตอนนี้ก็ ตีสี่สิบสี่ วันนี้ทำงานเช้าค่ะ ต้องออกประมาณเก้าโมงเช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเผื่อเวลาตื่นไว้แล้วว่าต้องสี่ถึงห้าชั่วโมงในการเตรียมตัว แล้ววันนี้ก็เลยคิดว่าเออมาอัดให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่า ในหนึ่งวันที่มุกทำงานเนี่ยมุกทำอะไรบ้าง มุกต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแบบคร่าวๆนะคะ <laughs> อ้ายลุกจากเตียงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดออกกำลังกายก่อนเนาะ แล้วก็ไปวอร์มไปวิ่งอะไรอย่างนี้ ไปก่อน ทุกคน คือเล่นตั้งแต่ ตีสี่ครึ่งใช่ไหม ตอนนี้ ฟ้าสว่างแล้วจ้า ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็แต่งแบบเรียบๆเนาะชิวๆ ชอบใส่กางเกงยีนมาก เพราะว่ารู้สึกแบบว่า เออมันสบายเราจะแบบว่า จะก้มจะอ่ะอ่าจะอะไรก็สะดวกนะคะ เราเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง เฮ้ย ก็มีเวลากินข้าวที่บ้านละสิ นี่ อุ้ยอาหารน่ากินมาก นี่คนนี้ค่ะเตรียม <laughs> โห I love you นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มแซลมอนกับปลาดอลลี่ มุกชอบกินปลามากกว่ากินเนื้อกับกินไก่ เพราะรู้สึกว่าปลากินง่ายอะไรเงี้ย อืม อันนี้ก็จะเป็น น้ำสูตรดีท็อกที่พี่นิดทำให้ทุกวัน ก็จะเป็นสับปะรดแอปเปิลเขียว แล้วก็น้ำมะนาว มันจะช่วยดีท็อกลำไส้ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวพรรณเราสดใสด้วย ไม่อ้วนแน่นอน อันนี้คือไม่ใส่น้ำตาลไม่อะไรเลย แยกกากค่ะ ข้าวเที่ยงเราเป็น ฟักทองอกไก่ แล้วก็หน่อไม้ฝรั่งนะคะ จะพยายามกินข้าวให้น้อยที่สุด น่ากินไหม อืมโอเครถมารับแล้ว bye bye <laughs> ไปทำงานก่อนนะ สวัสดีนะครับผม สวัสดีค่ะ อันนี้พี่ทีมงานนะคะ <laughs> พี่สาว เพื่อขอบคุณค่ะ ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ อุ้ยรู้สึกแบบกระปี้กระเป๋าอ่ะเนาะได้รอบกี่เดือนที่ไม่ได้ทำงาน ขอบคุณค่ะ อันนี้พี่โจนะคะ ช่างภาพกิตติมศักดิ์ ถ่ายสวยมากไว้วางใจได้ เอ๊สวัสดีค่ะ ดีไซเนอร์ของเรานะคะ บอกได้เลยว่าไว้ใจคนนี้ได้เลยเรื่องเสื้อผ้า ใสๆค่ะ ตื่นมาก็ สวยเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ผู้จัดการค่ะ ผู้จัดการนะคะ มีงานอะไรติดต่อได้นะคะ คุณลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายรูปกันเลยดีกว่า ตากล้องกิตติมศักดิ์ของเรานะคะ ดูดีมากนะคะ เซตแรกผ่านไปนะคะ สวยมาก ชอบมากๆเลย เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ เปลี่ยนลุคอีกลุคหนึ่ง คอยติดตามนะคะว่าลุคต่อไปจะเป็นลุคอะไร โอเค เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ที่มาถ่ายแบบเนี่ย ก็จะบอกว่าเป็นเกี่ยวกับการโปรโมทหนังนะคะ ที่กำลังจะ on air นะคะ ที่ช่องโมโน twenty-nine นะคะ เรื่องบุษบาเป็นหนังแบบบูบูใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ บูมาก
<laughs> ส่งต่อ ปากนะคะ ปากเยิ้มมาก ช่างแต่งหน้าและทำผมนะคะ พี่ฉุยและแม่อ้ำค่ะ สวยมาก เซตสองผ่านไปนะคะ สวยๆค่ะ พี่โจ เป็นไงบ้าง
นางแบบสวย
แบบ
มีชัยไปกว่าครึ่ง
พูดดีกับทุกคนนะคะ พูดดี เป็นไงล่ะ ว้าวเฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ สมกับที่ฟิตหุ่นมานะคะ ตอนนี้นะคะเป็นลุคที่สามนะคะ ก็จะแตกต่างจากเมื่อกี้มาก แต่ว่าตอนนี้ฝนตกอยู่อะทุกคนคือ ก็เซ็งนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราเป็นมืออาชีพพอเราก็ตากฝนได้ค่ะ ไม่เคยไม่สบายเวลาตากฝน เป็นคนสุขภาพแข็งแรง เพราะว่าออกกำลังกายทุกวัน ลุคที่สามนะคะ เป็นแบบว่าใส่แล้วแบบ นี่ค่ะ เซ็กซี่ เซ็กซี่ปะ แต่ตัวจริงไม่เซ็กซี่นะ <laughs> โอเค ลุคที่สามจบแล้ว ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ยังไม่เหนื่อยค่ะ ถึงฝนจะตกแต่เราก็ ทนไหวค่ะ เดี๋ยวลองไปดูเซตสุดท้ายกันดีกว่าว่าเป็นลุคไหน เดี๋ยวจะไปลองเปลี่ยนชุดนะคะ มาดูกันดีกว่า เซตสี่จะคล้ายๆเซตเมื่อกี้เนาะ เป็นแบบว่าชุดชั้นในแล้วก็มีอันแต่อันนี้มันเป็นเสื้อหนัง สีแดงค่ะ แดงไว้ก่อนนะคะ จะได้มีแรง จบไปแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะมุกก็ เหนื่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือหนึ่งวันของมุกนะคะ ในวันที่มุกทำงานนะคะ แบบหลายๆคนสงสัยว่ามุกทำอะไรในหนึ่งวันบ้างอะไรอย่างนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรค่ะ ยังไงวันนี้นะคะมุกก็ขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะคะ ยังไงก็คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ว่ามุกจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย